สวัสดีครับผม วันนี้ Overseer ครับผม battle เหมือนเดิม เรายังให้ปาล์มเล่นอยู่เหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ได้ลุกจากตรงนี้
สวัสดีครับ
โอเคครับผม ฝั่งขวาผมนะครับสลีปกระต่ายนะครับผมรุ่นพี่กระต่ายใครครับแนะนำตัวหน่อย
ผมไม้ครับ
ไม้ชอกันช่างหรือเปล่า
ไม้มอไม้กันช่าง
เอ้ยโอเคครับเชิญเชิญ
ครับมีหลายฉายาเหลือเกิน ตึ๊บตึ๊บโอ้ยมือ
ไม่แล้วล่ะ
ชุบกันดีกว่า
โอเคได้
ปึ๊บ
เริ่มก่อนเริ่มก่อนมาทุกเกมแล้วโกงเขาทุกทาง
เฮ้ย เชีย โอ
สองไปครับผม
้ย แองเฟยอย่างนั้นเหรอ
สองใบฮะ
เปลี่ยน3ครับ
เริ่มก่อนครับก็เดินจั่ว
ตายตาย
ได้ครับมีซีเดียวจั่วหนึ่งพอเลยครับ
ได้ยังไงบอก
ขั้นจบครับ
เข้าเชิญ
ไป จวดหนึ่ง
ครับผม
ฟรึบ แวนการ์ด
โนกันเลย
เกรด2
คีย์ครับผม
ผ่านแล้ว
เริ่มจั่วผม ได้ครับเอามาคีย์สกิลครับโซหนึ่งโดนคีย์เลย เบอร์มันวางคว่ำครับผมเป็นเมตรอนครับผม
ครับ
จากนั้น14,000แวนการ์ดครับผม
no guard
หนึ่งแดมครับไม่มีอะไร
draw
โอเคพันเลย
เรินจัวฟรึบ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  ไลท์แบบนี้
ครับผม
คอ
เล่นแบบนี้ไม่ได้
คอ คอ
ไม่ถูกชะตา
คอ แบทเทิลครับ
ครับ
9,000 บาท
ที่เหลือเท่าไหร่ป่ะ
17 14
โอเคโนกันตรงนั้นก่อนไม่มีทิกเกอร์
ตีครับ17 สกิลเสือโซบัสเมื่อบูทหรือเมื่อโจมตีโม่ท็อป1ใบถ้าเป็น normal ห้าม sentinel ถ้าเป็น trigger ขอแต่ trigger การ์ด
โอเค
เป็น normal ครับห้าม sentinel สกิลใบนี้เห็นโม่คาร์บัสหนึ่งเก็บใบโม่ขึ้นมือ
โอเค
จะเป็น17ห้าม sentinel
โนกันเลยครับ
คีพลังข้างนี้ครับ1 damage
โอเค คีพลังแวนครับผม
นี่เป็น14 24ครับ2คี
24 2คี คีก่อนนะครับ ให้เหมือนเท่าไหร่
ผ่านครับ
เทิร์นแซนแล้วผม ไลท์สเกลครับโอเค จากนั้นลง คนนี้ครับ skill มันลงมาจากมือครับผมนาบากิทิ้งมือหนึ่งครับทิ้งเป็น ทอสเลครับหยิบ dam ขึ้นมือใบหนึ่งแล้วใบบนวางคืน trigger ไม่ส่งผลหยิบเมตอนครับ ใบบนวางคืนวางเป็นเกียร์สองครับ
วางคว่ำเนาะ
วางความครับ
โอเค
skill เซราเคียวครับใน turn ตัวเองเห็นการ์ดตก dam ตัวเองฐานะปัด3,000เป็น con ครับลงมาใหม่ก็ได้บวก
โอ้ย การดมันดี
ลงซาเคียวอีกใบครับผมอ่ะ turn นี้มีการ์ดตก dam ตัวเองอยู่ก็เป็นฐานะบวกอีก3,000ก็คือฐานะบวก6,000
6,000
ครับผม
โอ้โห
อ่ะตีแล้วครับ เอา van นำเลยครับ17,000บวก6,000 23,000ครับ
โนการ์ดครับ
twin ได้ครับผม ใบแรกเป็นเกียร์หนึ่งครับใบที่สองเป็น heal ครับผมฟื้นฟูได้ เอาพลังให้ข้างเกียร์หนึ่งครับผม1 damage ครับ
คีพลังแวนครับ
โอเคครับ
ปึ๊บ
อันนี้เป็น18ตี van ไม่เข้า ตีข้างนี้ผม
ข้างนั้นเท่าไหร่ครับ
ข้างนี้จะเป็น14บวก10,000ครับ24
24 20 24ไป
ครับผม24ตี van ครับ
24ตีแวน โนการ์ดครับ
ครับผม
คีพลังแวน
โอเคผ่านเลยครับ
รอ ตึ๊บ ไลท์ครับเร็วผ่า
ครับผม
เมื่อลงครับช่องแวน
ครับผม
โม่ เป็นนอร์มอนเปิด4คอ2ถ้าเป็นทิกเกอร์บวก15,000บวกขีเปิด4คอเกรด2หรือต่ำกว่า
โอเค ครับผม
เปิด4ปึ๊บ คอแพนด้าคอไปนี้
โอเคครับ
ที่เหลือสลับกอง มือเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้มือที่เป็นการ์ด GG มี6ใบครับมี protect ใบหนึ่งเป็น7 ใบ
โอเค skill หนูครับ counter blast หนึ่งครับเก็บใบโม่กับขึ้นมือครับ battle ครับ
ครับ
ตีข้างนี้ครับ
ตายครับ
แวนการ์ดโจมตีครับ20,000
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
อ่ะโนกันเลยครับ
ได้เช็ค second check ครับไม่มี trigger
ไม่มีครับ
คีย์บอร์ดนะครับ
14,000 hit มี skill ครับ
บอกว่า
hit soul blast จั่วครับ
จูโอเค ให้หมื่นเลยครับ
อันนี้บอกว่าถ้าอยู่ใน ช่องพิเศษอะครับ จะบวก8,000ครับ
ครับผม
27ครับ
คิดเดียว
คีย์เดียว
ปล่อยครับไม่มีครับ
ผ่านครับ
ก็เป็นจั่ว และไม่ได้ตอนครับผม protect skill ครับ ถ้าไรทับเกียร์3มาครับผม สามารถจ่ายสองสองสองบาท ถ้าทำครับโดด dam ใบหนึ่งแล้ว van บวก15,000ไม่ต้องอะไรไปวางคืนครับผม
ได้เลย
โดดเป็นเปกัสซัสครับ
ครับผม
ตัวเองบวก 15,000
มันใส่สีอะ
จากนั้นทำอีกเทคหนึ่งครับผมเอา dam ไปใต้กองใบหนึ่งแล้วเก็บคืนหนึ่ง damage อันนี้ trigger จะเกิดผลครับ เก็บเป็นคีย์ครับผม
ครับผม
โดน damage คืน เป็นคีย์ครับผม คีย์ให้ van ครับ พลังให้คีย์ก่อนครับ มือกี่ใบครับ
2 4 6 8 9 9ใบครับมือ9ใบ
คีย์ van พลังให้เซราเคียวครับผม
ครับผม
จากนั้น skill ซาเคียวครับฐานะบัตร3,000ครับผม
โอเคครับ
แล้วก็ skill เบซัสครับเห็นใน turn ใครก็ได้เห็นการ์ดของผมตก dam ตัวเองบอก5,000แล้วบวก shield ด้วย5,000แล้วก็ ลงเป็นเกณฑ์หนึ่งครับสั้นเลย battle ครับผม van นำครับผม จะเป็น17บวก15,000มา32 35,000 2คีย์ครับ
Perfect Guard ครับ ทิ้งเป็นกระทิง
โอเคครับชื่อนะผม first check ไม่มีอะไรครับ second check เป็น heal ครับผมได้ฟื้นฟูครับดันเท่า
ครับผม
ฟื้นฟูเป็นเคียวนะครับ ฟื้นฟูเกรด2ครับผม เอาพลังให้ เซราเคียวอีกรอบครับ จากนั้น อันนี้12 15 35,000ข้างนี้35,000ข้างนี้17 22 25ถ้ากดเป็นเท่ากัน โอเคไม่ต่างอ่ะคนนี้ตีครับ skill ตัวหลังครับทัสเลบอกว่าตอน boost ถ้าใน turn นี้มีการตก dam ตัวเองครับ CB1 ครับบวกอีก11,000จะกลายเป็น35,000ผม อีกข้าง35,000เท่ากันครับ ทุกข้างคีย์เดียวหมดเลยนะ
โอเค ปล่อยครับ เกรด2
ตีกันอีกทีครับ35,000
ปล่อยอีกทีครับ
โอเค
เกรด1ครับ
พลังครับ
Stand and draw ride ครับ เร็วผัด
ครับผม
เร็วผัดบอกว่า text con ครับ ถ้าใน soul มีเกรด3อยู่ครับ text auto ของการ์ดใบนี้จะเกิด2รอบ
โอเค
รอบแรกครับ โม่ครับ
ครับผม
เปิด4 call เกรด2หรือต่ำกว่า ขอดูแป๊บ
ได้ครับ
เมื่อกี้โม่กระทิง คอไปนี้
เข้าไปเดียว
คอไปเดียวครับ
โอเคครับ
เจ็ดห้า
เห็นแค่ของหมาเห็นแค่ของหมา ตัดเลย
ธนาคาร
รอบสองครับโม่
ครับผม
เปิด4คอ2ครับ
โอเค
กูตายด้วยที่นึกว่ามันจะของจริงนั่นแหละ
ไม่เมื่อวานหนึ่งขอซ้ายสี่เนี่ยเขา แข่งที่ดี
หัวสามตัวสามก็ได้สี่ไม่ใช่เพิ่งเล่นเลย
ได้ เมื่อวานชนะเมื่อวานชนะแบบว่าบางอย่าง
4 5ข้อหนึ่งใบข้อสองใบ
โอเคครับ
อะไรที่โดนอ๋อไม่มี
แต่ไม่ได้สลามที่มาได้
แบบเป็นแม็ก
ได้สิบ
เกี่ยวไม่อะไร
ไปแล้ว200
ชีวิตของไม่ต่อเราจะขายเลย
ไม่เป็นไรเก็บไว้เดี๋ยวแสดงงาน แม็กฟอยไปดูครบทุกแบบ
อยู่ยังไง
อยู่เดี๋ยวน่าจะ
โอเค กด skill ไปนี้คาร์บัสเมื่อกี้ใบนี้โดนโม่ครับเก็บใบนี้กับคน
ครับผม
วันนี้อยู่ข้างหลังบวก4,000
โอเค
อันนี้บวก8,000อยู่ในช่อง Excel 3,000โอเค
5 5 6 5 7 7 7ครับแล้วก็เก็บตรงนี้ครับ7,500
15ตีข้างนี้ครับ
โนกาครับผม
2
20,000วันครับ
โนกาเลยครับ
ได้เช็คครับ เก็บหนึ่งครับดอทิกเกอร์ครับ พลังให้กับ ข้างนี้ครับ
โอเค
จอย
ดาเมจเชียร์ผมฮิวทิกเกอร์ครับฟื้นไม่ได้พลังมัน
โอเคครับ ใส่นี้ตีข้างครับสกิลครับคอร์บัสหนึ่งครับโมก
ครับผม
เป็นนอร์มอนจนครับ
โอเค
19
9คิดสักครู่ครับ ที่เหลือเท่าไหร่บ้าง
ที่เหลืออันนี้จะเป็น27ครับ อันนี้จะเป็น21 31อันนี้31ครับ
อากาศครับผม
โอเคครับ31ครับ
ตีใส่
ตีใส่เหมือนกัน
โอเคกดเทคไหม
ไม่กดครับ
โอเคไม่กัดครับ ไม่มีทิกเกอร์
ตีใส่เรียกกันครับ27
20,000ครับผม
ผ่านแล้วครับ
ก็เดินครับสแตนด์ดอมือกี่ใบครับ
2 4 6 8 10 12มือ12ใบครับ
12โอเคครับ และเมียต่อครับโอเค แล้วก็สกิลครับไลท์ทับ3มา CB2 ลดแดม ที่ก่อนครับ บัสสอง โดดเป็นเฟเธอร์พาเลทครับ
ครับผม
กับอย่างกับสาม
ตัวเองปัด 15,000ครับ
ช้อยมันตีตรงนี้ในตัวเกียร์
แล้วก็กดเทคไว้เทคครับเก็บแดมไปใต้กองเก็บคีย์ผมอันนี้โดนดาเมจใช่ครับทิกเกอร์เกิดผล
อืม
ดาเมจเป็นไม่มีทิกเกอร์ครับเกณฑ์หนึ่งแล้วก็สกิลครับฐานะประสานครับ แบทเทิลแค่นี้เลยครับ แวนนำครับผมจะเป็น17 32 35,000ครับแวนการ์ด
35,000 perfect guard นะครับ
ครับผม
ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งมานี้
โอเคครับทวินได้ครับผม ใบแรกไม่มีอะไรครับ ใบสองก็ไม่มีอะไรครับบอลมา15ตีใส่แวนการ์ดขอ5,000
ขอ 5,000
ส่วนในความคิดผมนะ กลัวพี่ไม่ล้ม
intercept ด้วยเสือครับ
โอเคครับ คนนี้ตีแวนกดเทคตัวหลังก่อนครับ CB1 ปัด11,000ครับผม
ครับ
แล้วก็กดเทคเฟเธอร์พาเลทครับสไวแค่3 2ใบนี่ครับ
ครับผม
ความแดมเท่าที่เป็นไปได้ครับผมก็ความไปหนึ่งแล้วก็ บวก20,000บวกคีครับเซนติเนลการไม่ได้
ถามที่
เส้น
ข้างนี้จะเป็น20,000 30,000 50,000 53,000ครับ2ขีด
มือเท่าไหร่
สอง
มือมีโปรเทค3ใบครับแล้วก็มือจริงมี6ใบครับ
ฟอน สาม
มือจริงมี6ใบ
สามอยู่แถมไปสี่
อันนี้53,000
53,000ครับ2ขีด
เปิดต่อ
3 2 17 7โอเค นี้32,000ครับ
ครับผม
47,000เสร็จ ไม่ ต้องกัดหมื่น กัดหมื่นใบนี้
ครับผม
จะเป็น42,000ครับอันนี้เสร็จ15,000
ผ่านครับ
ข้ามจวด ไลท์เร็วผ่าน
ครับผม
Accel Skill ครับ auto เกิด2รอบรอบแรกครับ
อืม
เปิด4 call
อืม
2หรือต่ำกว่า คอไปเดียวครับ
โอเค
ครับ
พันพนอบอร์ด5
ครับผม
11
รอบต่อไปครับอ๋อเปิด4
12
คอ2
โอเค
13ใช่
คิดก่อนนะ
ครับ
ตีลงข้าง
ข้อนี้ครับ
ครับผม
Battle ครับ
ครับผมเชิญ
12,000ตีใส่มือ
โนกาครับ
อ่า เท่าไหร่นะ
18,000ตีใส่ตัวยาครับไม่กดเลย
โนกาครับ
มันตีครับ20,000คิดก่อนว่ากดเทคหรือเปล่า
ได้
ไม่กดแล้วครับ20,000
ไม่กัด
ฮิว trigger ครับ
ฟื้นได้ครับ
ฟื้นฟู1 damage ส่งพลังให้กับเสือครับ
โอเคครับ
มือมีไหมโอเค
damage ครับผมไม่มีครับเกรดสอง
มือเหลือ protect อีกกี่ใบนะ 2ใบ
สามใบ
เอาแพนด้าบอกพลังครับ8,000อันนี้จะเป็น17แล้วครับอยู่หลังบวก4,000
เก็บมาเลย
ก่อน
หมื่นครับผม
มันต้อง ไอ้นี่หน่อย มันทำในดอเฟส
ตีครับ27
9 29เพื่อนครับเป็น24ได้ โอเคโนกาครับผม
ครับผม
คีย์ครับพลังแวน
29ครับไม่กดเทค
ให้เป็นโปรเทคที่โปรเทคแล้ว
โอเค
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ
โอเคก็เดินครับแซนดอ ไลท์เมตอนครับโปรเทค แล้วก็เทคแวนครับไลท์ทับเกตสองมาเอ้ยไลท์ทับเกตสามมาพูดผิด สองบาทครับโดดใบหนึ่ง โดดเป็น คิดตำแหน่งกันนะ ใช่ หลุมไม่ค่อยดี ไม่ค่อยมี
บวก2,000
โดดตรงเนี้ยถูกแล้วครับ
ครับผม
แวนปัน15,000
ใช่
แล้วก็กดเทคแวนครับแอคทีฟเก็บเป็นคีย์ครับผม
มันสาม
โดยขึ้นหนึ่งแดมครับดาเมจเช็คไม่มีทิกเกอร์ครับเกมนี้
ไลฟ์ไปกี่ทีนะ3ทีเนาะใช่ป่ะ
ใช่ครับมีไป
ไม่
โอเค
แล้วก็คนนี้ปั่น5,000เก็บมาหนึ่ง ขึ้น อ่ะแบทเทิลเลยครับแค่นี้
ครับผม
เอาคนนี้ตีใส่คนนี้ครับ8,000
โนกะ
32,000ครับเป็นการ27บวก5
32,000 สองลูกครับ47,000
โอเคครับ First check เป็นคีย์ผม
เออมันมีอนาคตอยู่
ขอนับ trigger นะครับ หนึ่งสองสาม
8,000
trigger สามใบ สี่ใบเก็บ trigger ไปสามใบเป็นเจ็ดเป็นแปดใบ เมื่อกี่ใบครับ
2 4 6 8 8ใบครับ
เอาไปเลยครับ
เฮ้ย ออแวนว่ะ ไอ้นี่
ดอ
โอ้ย
ครับ
คีพลังแวนครับโอเคตายครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไอ้นี่มันเหลียว